ก็ตั้งแต่โควิดยังบ่ทันได้กินตำยอดบักพร้าวอีกเลย ตั้งแต่คราวสิใดพู้น หมู่มาเล่นนำอยู่ห้องนะคะ เขาเจ้าก็เลยตำปันกิน บัดทีนี้ก็เลยติดใจ ได้มีโอกาสไปย่างตลาดขวัญอยู่นนทบุรีเนาะจ้า มื้อวานนี้ก็เลยแวะซื้อยอดบักพร้าวจากตลาดมานะคะ หญิงเปิ้ลก็สิโชว์ฝีมือทำการตำเนาะค่ะ กินจุ้มกินซุมอีกคือเก่าจ้ะหญิง มื้อนี้มาเล่นบ้านบางนานะคะ บ้านอาวของหญิงเปิ้ลนะคะ เพิ่นอยู่กันหลายคนก็สิพากันย่างไส้ ย่างหมู ย่างกระดูกอ่อน ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ตำยอดบักพร้าวกินจุ้มกินซุมกันจ้ะพี่น้อง หน้าตาครัวก็สิแปลกใหม่แน่เนาะค่ะ เพราะว่ามาบ้านอาวนางเปิ้ลนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์พู้นแหละค่ะพี่น้อง ก็เลยได้มานอกสถานที่แน่จักหน่อย แปลกหน้าแปลกตาแน่เนาะจ้า ตำมื้อนี้สิตำแบบจัดจ้านนะคะ หญิงเปิ้ลสิโชว์ฝีมือตำยอดมะพร้าว มีไผเคยกินคือกันบ่น้อ ใส่เทิงกุ้งสดและก็กุ้งสุกจ้า ตำคือกันเลยกับตำบักหุ่งปรุงเครื่องทั่วไปเลยจ้า เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเส้นมะละกอเป็นยอดมะพร้าวเนาะจ้า ยอดมะพร้าวนี่สิมีรสชาติหวานๆนะคะ แซ่บเด้อ ลองเอามาตำเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องตำทุกอย่างใส่คือตำบักหุ่งบ้านเฮาเลย ยั่วๆโคเลโคเลใส่มะกอกนำจ้า มื้อนี้เป็นจั่งใดสีสันจวดจ้าดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว จนล้นครกจ้า ได้เอามาโคเลโคเลในกะละมังนะคะ แล้วเราก็เทใส่ผ้าถาดเลย เตรียมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง มีทั้งกุ้งสุกและกุ้งดิบ มามามากินแซ่บๆนำกันจ้า ทางนั้นตำบักหุ่งแล้วๆ ทางนี้ก็พวมติดเตาจ้า อันนี้ก็จะเป็นพี่ฝนนะคะ เพิ่นก็สิซอยเฮาย่างเนื้อย่างไส้ ไส้ของเรานี่เราเอาไปทำการนึ่งให้มันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็เอาไปหมักไว้สักหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาย่างต่อนะคะ ฝีมือการหั่นของไอ้ชัยเวงจ้า มื้อนี้เรายังบ่หิวนะคะ เราก็เลยหั่นเนื้อหั่นหยังให้ทางผู้หญิงกินกันซะก่อนจ้า มากินแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นอากุ้งนะคะ ญาติฝ่ายทางหญิงเปิ้ลเนาะจ้า เพิ่นก็เปิดช่องของเพิ่น เดี๋ยวจะแปะช่องของอาไว้ให้นะคะ ฝากไปติดตามเพจของอากุ้งของเฮาแหน่เด้อจ้า เพิ่นก็เป็นครีเอเตอร์คือกันนะคะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกัน มื้อนี้กินกันหลายคนกินจุ่มกินซุมคือเก่าจ้า กินข้าวเสร็จเรียบร้อย กินตำบักพงบักพร้าวเสร็จเรียบร้อย ต่อด้วยปลาแดกตอนแจ่วหมกม่วงสอพี่น้องเอ้ย ตายบัดไปอีกรอบจ้ะพี่น้อง มากินส้มกินแซวเว้านัวหัวม่วนนำกันแซ่บๆจ้า หมากม่วงสอนะคะ กำลังพอดีกินคุยกับแจ่วปลาแดก บัดที่นี่หญิงเอ้ย พ่อหญิงเปิ้ลนะคะ ฝากมาให้ตั้งแต่สกลนครพู้นค่ะ ก็เลยเอามาฝากพวกอาพวกอาเพิ่นกินนำเนาะค่ะ เด็กน้อยอยู่บ้านบางนานะคะ กินข้าวแล้วๆ จักหน่อยก็มีสายเรียกข้าวจากเพื่อนของหญิงเปิ้ลจ้า เพิ่นเอาบักหุ่งบักหอยมาฝากหญิงเอ้ย นึกว่าปิดมาหมดสวนพู้นละหญิง โพดโพบักหุ่งนะคะ บักหุ่งสดเอาไว้ให้เฮาตำแซ่บๆเนาะจ้า เดี๋ยวสิตำปันพี่ปันน้องเบิ่งนะคะ ได้บักหุ่งสดกับจักจั่นนำค่ะ ฝ่ายทางพ่อครัวเพิ่นกำลังไปเฮ็ดเนาะจ้า เฮาก็มาโซ้ยตำบักพร้าวต่อจ้าพี่น้อง ตำยอดมะพร้าวนี่มันจะมีรสชาติหวานๆแซ่บๆเด้อจ้า ไผยังบ่เคยกินไปกินเด้อจ้า ไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง มันจะกรอบๆเข้ากันกับพวกกุ้งสดกุ้งสุกนะคะ มื้อนี้เฮาซั่วใส่ข้าวปุ้นพร้อมเลยนะคะ อ้ายชัยเหวงก็มาซิมเบิ่ง อ้ายชัยเหวงนี่ลาวบอกว่าลาวเข้าบ่ค่อยถึงปานใด ลาวบ่มัก ลาวว่ามันบ่เคยกินหั้นน่ะ ลาวว่าเข้าบ่ถึง ลาวว่าบ่มัก ลาวว่าตำบักหุ่งแซ่บกว่า ลาวว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้องแอนฟิลนะคะ สู้ตายน้องกินเผ็ดได้เก่งๆแม่หญิง กินนำซุมฉันเกือบหมดถาดนะคะ เซาเผ็ดแล้วก็มากินต่อนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นป่นจักจั่นจ้า เพื่อนหญิงเปิ้นฝากของมาให้ ป่นจักจั่นใส่หมากม่วงสอหญิงเอ้ย กินแซ่บกินนัวอีหลีค่ะ มื้อนี้ลาภปากคักๆเลยแหละ มามามาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ